ว้า ฮะ
ต่อสักหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ถามเจ้าตัวก็บอกขอตองหน่อย อ๋อ
ต่อยตายเลย
ภูมิขาหมูซิ่ง
ขอไม่หยุดเลย
นมดำ
ให้กูปั๊ม
ออก้านมน้ำเงิน
เออ
ว้า อย่าเดินไปลูกมานี่ ว้า
โอ้ย
ไป save หน่อย save หน่อย
ต่อยมั่งต่อยมั่งต่อยมั่ง
เฮ้ย เอาในขอ 50% นี่ นานๆที เอาเลยอย่าถอยสิ
ว้า
เดี๋ยว เอาพร้อมในนั้นเลย เร็วเร็วถึงจังหวะเร็วเลย
ว้า
อย่ามีคู่ผู้หญิงด้วย
การเหนียวน้อย
โอ้ย
โอ้สวย ไม่ใช่น้องนี้น้องพี่ไม่ได้
การเหนียวน้อยยาวมัดยาวอยาก
เอาไป
ว้า
โอ้สวย
อย่าต่อยขามันนี่
กาย เดี๋ยวทันนะ กันไว้เออ
ว้า
กันไว้คุมกันไว้
อะไรนะ
อะไรวะ
สมิ
โอ้
โอ้ย
สวยสวยอย่า ไม่ได้ได้
อย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจ โอ้ย หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาบอกมือได้บอกมือได้ ฮะ
ต่อสักหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ถามเจ้าตัวก็บอกขอตองหน่อยโอเค1 นาที
ต่อใช่ไหม
เขาขอเองเขาขอเองโอเค1 นาที
โอ้สวย
โอ้
หาจังหวะหาจังหวะ เข้ามั่วหาจังหวะ
โดนหมัดแย็บอีกแล้ว
มาเจ็บมาเจ็บ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ขยับไปด้วย หอบแล้ว
โอ้ย หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา มึน ขอโทษขอโพยกันก่อน ห้ามโกรธกันนะ
ไม่ต้องแถม
เดี๋ยวโกรธเปล่าเนี่ย
ไม่โกรธครับ
ไม่โกรธนะโอเคโกรธไหม
ไม่ครับสนุกสนุกครับ
สนุกนะโอเคเยี่ยมยอด